แล้วก็ไปหาบาทหลวงด้วย เอาจะเอ๊ะ ฮะ มีอีเวนต์เลยเหรอ おや、クレさんではないですか？少しお話しませんか？อืมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม実はクレさんにお願いがあるですが聞いてくれますか？อืม ที่จริงแล้วมีเรื่องจะขอร้องแคลร์หน่อย ช่วยฟังหน่อยได้ไหม อืมอีเวนต์クレさんから見てあちらの椅子にクリフと一青年がประมาณว่าอ่ะ ตรงนั้นน่ะคลิฟแล้ว อืม อืม มีเรื่องจะขอร้องว่า ช่วยคุยกับเขาหน่อยได้ไหม เอ๊ะ เขาอะไรอ่ะ เขาเป็นคนเดียวในเมืองนี้ ไม่ค่อยกล้าพูดอะไร เออใช่ communication ไม่ค่อยมีสังคมอะไรเท่าไหร่ เลยอยากจะขอร้องให้เราช่วยคุยหน่อย เพราะ ประมาณว่าในฐานะที่เราแบบเป็นคนนอกเมืองเข้ามาใหม่ๆเหมือนกันใช่ไหม อือฮึ งั้นลองขอบคุณมากนะ ขอฝากด้วย อือฮึ คุเรซังเอโตโคนิจิวะสวัสดี อืม เงียบ เอโตคือว่า 何かな僕の顔หน้าฉันมีอะไรหรือเปล่า ไม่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  เอ๊ะ มีอะไรมีจะคุยอะไรแล้วเหรอ เอคือว่าผมน่ะคือว่า คลิฟเอ้ย เออเออเออ <laughs> คุยสองคนแล้วแบบอึกอัก ไม่รู้ว่าจะชาเบนไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีชิสคาริชิเตะ อืม อืมจำไม่ได้ฮะ แต่อีเวนต์นี้คุ้นๆนะ คุ้นมาก แต่ จำได้ว่าต้องตอบข้ออะไรนะ ตอบผิดนี่มันจะไปมันจะ down เลยหรือเปล่าเนี่ย ชิคาริสเตะ ข้อสองนี่คันจินั่นเราไม่แน่ใจนะแต่ ถ้าให้เราเดานะ หนักแน่นเข้าไว้ ชิคาริสเตะเข้มแข็งเข้าไว้ ข้อสองหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าเราขอลองของนะ อืม多分落ち着いてさありがとうクレさんโอเค ใช่อีเวนต์นี้จริงด้วย อย่างน้อยเราก็ยังจำได้ อีเวนต์นี้คือพอคุยแล้วเราไม่รู้แบบพอคลิปเขาเอื้ออ้าว่าจะไม่รู้จะคุยอะไรต่อ ข้อแรกคือเข้มแข็งเข้าไว้เหมือนแบบหนักแน่นเข้าไว้สิคือแบบเหมือนเราไปกดดันเขาอีกอะ แล้วมันก็จะกลายเป็นว่า ทำ บาทหลวงเขาแบบกังวลใจไปอีกว่านี่เราคิดถูกปะให้เรามาคุย ข้อ2เลยแหละแบบประมาณว่าให้เราให้ใจเย็นเข้าไว้โอจิซุยเตะ ใจเย็นหน่อยสิขอบคุณมากนะแคลร์ เราก็บอกไม่เป็นไร คินิชินาคุเตอิเตะ แคลร์ซังนี่ใจดีจังนะ โอเค ก็ถือว่าเราอารมณ์เหมือนประมาณว่าเราเป็นเพื่อนคนแรกของคลิปในเมืองนี้ จากคลิปสู่จุดๆสโกนะ ซาคุมโมสึดะเตะ เดี๋ยวนะ <laughs> โอเคสรุปว่า จะคุย จากคลิป เรานี่พูดไม่ออกเลยเหมือนกัน ออกมางี้เลยเหรอ โอเคแต่ตอนนี้ ก็คือ จะดีหรือเปล่า แต่ เสร็จแล้วให้ออกจากที่ออกมาเลยเหรอ ฟัง อ๋อเรื่องเล่าของ บาทหลวง GGO อย่าฮะโออย่าโอ